มีเรื่องคนเกาหลีเขาตายที่กัมพูชาด้วย และ
มีสาวเวียดนามคนหนึ่งออกมาอัดคลิป พูดถึงประเทศเขมร สาวคนนี้เขาบอกว่า ประเทศเขมร น่ากลัวมาก ชาวเวียดนามนี่ เขาเลิกไปเที่ยวเขมรแล้ว ไปเที่ยวเขมร มักจะโดนโกง โดนรีดไถเงิน และก็มีชาวเกาหลี โดนจับ โดนหลอก โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกด้วย โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ ทั่วโลกเขาจะไม่เที่ยวเขมรกันแล้วนะ คนเขมรเขายังไม่รู้ตัวอีก ว่าประเทศเขา มีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีแต่วิชาชีพ ชาวเวียดนามนะครับ เขาเลิกคบหากับคนเขมรแล้วนะ ขนาดเขตชายแดนเนี่ย เขายังทำรั้วกั้นเลยนะครับ เป็นรั้วลวดหนามด้วยนะ ลวดหนามสองชั้นอย่างดีเลยนะครับ นะ ใส่ไฟฟ้าแรงสูงด้วย กันคนเขมรลักลอบเข้าไปในผืนแผ่นดิน เวียดนาม นะ เห็นไหมครับ เวียดนามเขาจะไม่คบหากับคนเขมรนะ ถึงบางอย่างเขาอาจรัฐบาลเขาอาจจะยังคุยกับ คนเขมรอยู่ แต่ว่า ประชาชนนะครับ นะ ของคนเวียดนามนี่เขาจะไม่คบหาค้าขายกับชาวเขมรเลย เห็นไหมครับล่าสุดนะ ชาวเขมร วินวอนให้คนเวียดนามซื้อข้าวเขมร แต่เขาไม่ซื้อครับ เขาบอกว่าข้าวเขมร ไม่ได้คุณภาพ สาวเวียดนามคนนี้ เขายังบอกด้วยว่า เขาชอบประเทศไทยกว่าประเทศเขมร ประเทศไทยน่าอยู่ คนไทยน่ารัก เขาบอกว่าเขาชอบเที่ยวประเทศไทย เดี๋ยวบ่าวพรมีคลิปครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันว่า สาวเวียดนามหัวใจไทยคนนี้ เขาพูดว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะพวกพี่เป็นคนไทย พวกพี่รู้หนูเป็นคนมาจากไหนแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้หนูแต่งตัวเอาใหญ่ค่ะทุกคน และวันนี้หนูอยากบอกว่าเรื่อง ถ้าเกิดว่าประเทศไทยเขาสงครามกับประเทศกัมพูชา และคนเวียดนามจะยืนยันจะอยู่กับประเทศไหน อันนี้เรื่องไม่ต้องคิดนะคะทุกคน คนเวียดนามเขาเจออยู่ข้างๆกับประเทศไทยค่ะ นี่ทั้งหมดทุกคนเวียดนามรักประเทศไทยมากๆเลยค่ะทุกคนจริงๆ แล้วก็จริงๆเขาก็ไม่ชอบประเทศกัมพูชานะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ที่กัมพูชานี่ อืม โดนเยอะมาก คนกัมพูชานี่เขาโดนเยอะ แล้วก็มีการล็อกประตูด้วยค่ะทุกคน จริง คนเวียดนามมันเอ่อ fighting กับคนเอ่อกัมพูชา เรื่องการล็อกประตู เขาเป็นคนขายคนเวียดนามอยู่ที่เอ่อกัมพูชานี่อันตรายมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องคนเกาหลีเขาตายที่กัมพูชาด้วย แล้วตอนนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ ประเทศกัมพูชานี่อันตรายมากๆ จริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คนเวียดนามนี่ไม่มั่นใจคนกัมพูชา แล้วก็เขาจะไม่ได้เหมือนแบบ อืม เป็นเพื่อนเพื่อนกับคนกัมพูชาค่ะทุกคน จริงๆหนูเป็นคนรักประเทศไทยมากๆ
เขาบอกว่าประเทศกัมพูชามีการขูดรีดนะครับ ก็เหมือนล็อกประตูจับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคนเกาหลีไปเสียชีวิตที่กัมพูชา โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงไปที่กัมพูชา ชาวเวียดนามเขาไม่ชอบคนกัมพูชา และก็ฝากถึงชาวไทย ถ้าหากชาวกัมพูชากับไทยรบกัน คนไทยไม่ต้องห่วงนะ คนเวียดนามอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ เห็นไหมครับ เวียดนามเขาก็ไม่คบหาค้าขายกับชาวเขมรแล้ว ไม่มีประเทศไหนที่เขาให้ค่าคนเขมร เพราะคนเขมรเขาไม่ดี เขาชอบเนรคุณนะครับ ขอทานอย่างเดียวนะครับ นะ ขอเวียดนามบ้าง ขอจีนบ้าง ขอไทยบ้าง สุดท้ายยังมาหาว่าประเทศไทยนี่ไม่ดี ทั้งๆที่ตัวเองไม่ดี แต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองไม่ดี คนประเภทนี้มันไม่เจริญครับ อย่างทุกวันนี้นะครับ มาสร้างข่าวเท็จข่าวปลอม ลักลอบเข้ามาวางทุ่นนะครับ แต่บอกว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่า เห็นไหมครับ คนเวียดนามนะครับ เขาเลยไม่ชอบครับ คนเขมรนะครับ เขาหัวหมอ นะ หน้าไหว้หลังหลอก กินบนเรือนขี้บนหลังคา ชาวเวียดนามนี่เขาฉลาดเขารู้ทัน ประชาชนเขาเลยไม่สนใจคนเขมรนะ และคนเวียดนามนะ เขาใจดำด้วยนะ เขาไม่สนคือเขาไม่สนนะครับ เขาไม่ใจอ่อนด้วยนะครับ แต่ประเทศไทยเรานะครับ คนไทยเป็นใจดี เป็นคนใจดีนะครับ นะ ชอบสงสาร เอ็นดูนะครับ คนไทยเขาก็เลยช่วยเหลือชาวเขมรตลอดนะ เวลา อ่า คนไทยนี่เห็นน้ำตานะครับ นะ เห็นคนทุกข์ยาก คนไทยก็มักจะช่วยเหลือ คนไทยเขาจะมองเรื่องมนุษยธรรมมากกว่าประเทศอื่นๆ พร้อมช่วยเหลือ พร้อม support เวลาเกิดความทุกข์ยากลำบาก ประเทศไทยก็มักจะเป็นประเทศแรกที่ให้เข้าให้เข้าให้ความช่วยเหลือนะครับ ในเขตอาเซียนนะครับ นะ ขนาดประเทศลาวนะครับ เวลาน้ำท่วม เวลาเกิดภัยวิกฤตนี่นะครับ ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่วิ่งเข้าไปหาช่วยประเทศลาวเลยนะ เออ นี่แหละ ผมจึงบอกว่านะ คนไทยเราเป็นคนใจดีนะครับ มีเมตตา อย่างประเทศเขมรนี่ เขาก็ทำตัวเขาเองนะ คือประเทศไทยก็ให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง แต่ทำไมคนเขมรไม่เคยสำนึกบุญคุณ ชาวโลกเขาจะไม่ไปเที่ยวกันหมดแล้ว ต่างชาตินักท่องเที่ยวหายกันหมดนะ เวลาไปเที่ยวก็ชอบเข้าไปตีสนิท สร้างความรังควานให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเขาเที่ยวอยู่ดีๆ แต่คนเขมรชอบไปวุ่นวาย เออ นี่แหละ ชาวต่างชาติเขาก็เลยไม่ไปเที่ยว เหมือนชาวเวียดนามคนนี้พูดนี่แหละ นะ ไปหลอกนะครับ ไปต้มตุ๋นนะ จับเขากักขัง เห็นไหมครับ เขาก็เลยบอกว่าประเทศไทย คนไทยน่ารัก น่าเที่ยวกว่า เพราะฉะนั้นคนเวียดนามเขาก็เลยชอบมาเที่ยวที่ไทย มาทำงานที่ไทยนะครับ คนเวียดนามเขาไม่ไปทำงานที่เขมรเลยนะ เขาไม่มีแต่มาทำงานที่ไทย คนเวียดนามเขาทำงานอะไร ร้านอาหารนะครับ คนเวียดนามทำร้านอาหารที่ประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับ นี่แหละครับ แผ่นดินไทยนะครับ ผืนแผ่นดินนี้นะครับ ใครที่เข้ามานะครับ ทำดีนะครับ คิดดีนะครับ ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาทำอะไรไม่ดีนะครับ สุดท้ายนะครับ เวรกรรมมันก็จะย้อนไปหาประเทศนั้นๆนะครับ อย่างเขมรนี่นะครับ ทุกวันนี้นะครับ นะ อยู่กันไม่เป็นสุขนะครับ เพราะเวรกรรมมันตามสนอง